ทุกคนคิดว่าอาชญากรรมในไทยมีอะไรกันบ้างครับ แล้วคดีไหนเป็นที่ฮอตฮิตที่สุด ไปรับชมกันเลยครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้คือ สิบ อันดับประเภทคดีที่มีผู้จำนวนผู้ต้องขังมากที่สุดที่มีตัวอยู่ ที่จัดทำโดยกรมราชทัณฑ์ โดยตัวเลขข้อมูลนี้เป็นของเมื่อวันที่ ห้า กันยายน พศสองห้าหกแปด หากใครอยากทราบข้อมูลค้นหาด้วยตัวเอง สามารถค้นหาได้ดังนี้ เว็บของกรมราชทัณฑ์จะขึ้นมาเป็นเว็บแรก และสามารถกดเข้าไปได้เลยครับ ตามที่ทุกคนได้เห็นนะครับ ทุกคนคิดว่าคดีอาชญากรรมเกิดขึ้นจากอะไร วันนี้ผมจะมานำเสนอทฤษฎีทางอาชญาวิทยา โดยนำมาวิเคราะห์คดีสามอันดับแรก วิเคราะห์ว่าคดีนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร และคิดว่ามีแนวทางการป้องกันการป้องกันได้อย่างไรบ้าง โดยจะขอตัดคดีอื่นๆออกไปนะครับ เพราะเป็นคดีที่ไม่แน่ชัดว่ามีอะไรบ้าง และเป็นการนำคดีย่อยหลายๆคดีมารวมกัน ดังนั้นจึงจะได้คดีที่จะมาวิเคราะห์ดังนี้นะครับ คดีความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ และความผิดเกี่ยวกับการจราจร
อีกเรื่องหนึ่งไปกาฬสินธุ์ต่อกันเลยเป็นยังไง
เป็นเหตุการณ์ที่บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งคลุ้มคลั่งฮะแล้วก็อาละวาดออกมาเขาบอกฉากนี้ไม่ใช่ฉากในหนัง แต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นมันจะมีผู้ชายคนหนึ่งชื่ออิ๋วจู่ๆก็คลั่งแล้วก็วิ่งอยู่บนหลังคาของบ้านชาวบ้านนะฮะลองดูคลิปนี้ก็ได้มีชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้ได้
ความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด คดีอันดับหนึ่งในไทย ยอดฮิตติดชาร์ตไม่เคยตก จนต้องมีกฎหมายออกมากำกับโดยเฉพาะ โดยผมจะใช้ทฤษฎีที่สี่ทฤษฎีนี้ครับมานำเสนอ ทฤษฎีที่หนึ่ง ทฤษฎีการคบค้าสมาคมที่แตกต่าง ทฤษฎีนี้เชื่อว่าอาชญากรรมไม่ได้เกิดจากพันธุกรรม หรือความผิดทางชีววิทยา แต่อาชญากรรมเกิดจากการคบค้าสมาคม และการเรียนรู้จากผู้อื่นมา ทฤษฎีที่สอง ทฤษฎีวัฒนธรรมรอง ทฤษฎีนี้เชื่อว่าอาชญากรรมเกิดจากวัฒนธรรมรองที่อยู่ตรงข้ามกับวัฒนธรรมใหญ่ และอาชญากรยึดถือโดยไม่สนใจกฎหมาย สาม ทฤษฎีวัฒนธรรมชนชั้นล่าง ทฤษฎีนี้เชื่อว่าอาชญากรรมเกิดจากชนชั้นล่างที่มีวัฒนธรรมที่แตกต่างและแยกตัวออกไป ที่ชนชั้นล่างจะมีค่านิยมที่ว่าอยากได้รับการยอมรับความสนใจมากกว่าที่จะประสบความสำเร็จ ทฤษฎี นิเวศวิทยาของมนุษย์ ทฤษฎีนี้เชื่อว่าอาชญากรรมเกิดจากถิ่นที่อยู่และสภาพสิ่งแวดล้อมของอาชญากร โดยผมคิดว่าการที่คนเราคิดจะเสพสารเสพติดได้ ไม่ได้มาจากความคิดของตัวเองตั้งแต่แรก แต่มักจะมาจากการหล่อหลอมทางสังคม โดยอ้างอิงจากทฤษฎีการคบค้าสมาคมที่แตกต่าง ที่คนใกล้ตัวหรือคนที่เราคบค้าสมาคมด้วยเสพสารเสพติด และจากทฤษฎีวัฒนธรรมรอง ในบางพื้นที่ยังเชื่อกันเลยว่าสารเสพติดบางชนิดนั้นเป็นยารักษาโรค และคนที่เสพสารเสพติด ก็มักจะไม่ได้มีฐานะที่ดีทางสังคมมากนัก หากอยากมีตัวมีตน อยากมีสังคม อยากได้รับการยอมรับจากกลุ่มคนใกล้ตัว ไม่ว่าจะทางครอบครัว หรือกลุ่มสังคมอื่น อย่างกลุ่มเพื่อน หรือละแวกที่ตนอยู่อาศัย อ้างอิงจากทฤษฎีวัฒนธรรมชนชั้นล่าง อีกทั้งคนที่เสพสารเสพติด ก็มักจะอยู่ในแถบที่อาศัยที่สภาพแวดล้อม เอื้อต่อการให้เสพยาเสพติด ที่ผู้คนอยู่กันเยอะแยะแต่คุณภาพชีวิตนั้นตกต่ำมาก ตามทฤษฎีระบบนิเวศวิทยาของมนุษย์ เมื่อทุกอย่างมารวมกัน ทั้งคนในครอบครัวก็เสพสารเสพติด มีเพื่อนหรือมีคนในละแวกก็เสพสารเสพติด เชื่อกันว่าสารเสพติดนั้นมีผลที่ดี แถมสภาพชุมชนก็แย่อีก ที่มีผู้คนเหล่านี้รวมตัวกัน ซึ่งสภาพสังคมไทยในหลายพื้นที่ ทั้งเล็กทั้งใหญ่ที่เป็นแบบนี้ก็มีอยู่มาก เมื่อทุกอย่างมารวมกัน ก็ไม่แปลกใจเลยครับ ว่าคนจะเลือกที่จะเสพสารเสพติดกันเยอะ โดยผมคิดว่าแนวทางการจะป้องกัน โดยอ้างอิงทฤษฎีดังกล่าว ต้องแก้ไขที่สังคมและการเลือกสังคม อย่างทฤษฎีการคบค้าสมาคมที่แตกต่าง ก็ต้องแก้ไขให้มีการส่งเสริมให้สังคมอื่นที่ดี ให้มากกว่าสังคมของการเสพยาเสพติด เช่น สังคมกีฬา สังคมเกมเมอร์ หรือสังคมอ่านหนังสือ เพื่อให้เขาลดในการเข้าถึงสังคมเสพสารเสพติดครับ อย่างทฤษฎีวัฒนธรรมรอง ก็รณรงค์ให้ผู้นำชุมชน หรือผู้ที่เป็นไอดอลเป็นที่ยกย่องของเยาวชน เป็นแบบอย่างที่ดีไม่ให้เสพสารเสพติด ทฤษฎีวัฒนธรรมชนชั้นล่าง ก็ส่งเสริมให้ชนชั้นล่างได้รับการยอมรับจากวิธีการอื่น เช่น การแข่งขันชิงทุน การอบรมวิชาชีพในท้องถิ่น หรือศูนย์การช่วยเหลือจัดหางาน และเมื่อพัฒนาชุมชนให้ดีขึ้น ก็จะส่งผลให้ระบบนิเวศทางสังคม ดีขึ้นไปด้วย ลดการเสพยาเสพติด จากทฤษฎีระบบนิเวศของมนุษย์
คนนี้วิ่งเก่งนะครับวิ่งเร็วด้วยวิ่งปรู๊ดเลยครับแล้วขึ้นมอเตอร์ไซค์หลบหนีครับไปกระตุกทองคนมา ตำรวจจับกุมตัวได้แล้วครับเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้นะครับมีคนร้ายตามภาพวงจรปิดเห็นไหมวิ่งเก่งเลยครับวิ่งเอาวิ่งเอาไม่ได้ออกกำลังกายนะครับกระตุกทองมานะครับทองหนักสองบาทครับผู้เสียหายเป็นผู้หญิง หน้าร้านขายวัสดุก่อสร้างครับที่เวียงพิงเชียงใหม่นี่แหละ
ความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ เป็นอีกคดีหนึ่งที่เป็นที่นิยม เป็นที่เกิดขึ้นได้หลากหลาย มากมาย ทั้งลัก วิ่ง ชิงปล้น หรืออื่นๆ โดยจะใช้ทฤษฎีสามทฤษฎีนี้มาวิเคราะห์ได้แก่ หนึ่ง ทฤษฎีปัญหาทางเศรษฐกิจ ทฤษฎีนี้เชื่อว่าอาชญากรรมเกิดจากปัญหาทางเศรษฐกิจ ที่ระบบมุ่งแสวงหากำไรจนเกินสมควร จนให้เกิดปัญหาความเหลื่อมล้ำขึ้นมา สอง ทฤษฎีความกดดัน ทฤษฎีนี้เชื่อว่าอาชญากรรมเกิดจากระบบชนชั้นทางสังคม ที่ชนชั้นล่างถูกลิดรอนสิทธิ์และผิดหวังต่อระบบเศรษฐกิจ สาม ทฤษฎีปมด้อย ทฤษฎีนี้เชื่อว่าอาชญากรรมเกิดจากประสบการณ์ในแง่ลบตั้งแต่เด็ก ผมมองว่าความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ในประเทศไทย เกิดจากระบบเศรษฐกิจที่ไม่ดีของไทย ที่เอื้อให้คนที่มีฐานะได้เปรียบ แต่สร้างความยากลำบากให้แก่ผู้คนที่มีฐานะต่ำ ซึ่งเห็นได้ว่าในปัจจุบันความยากจนเป็นปัญหาหลักของไทยมาอย่างช้านานแล้ว จึงจะกลายเป็นแรงผลักดัน ให้ทำความผิดเกี่ยวกับทรัพย์เพื่อหาเลี้ยงชีพ โดยอ้างอิงจากทฤษฎีปัญหาทางเศรษฐกิจ และทฤษฎีความกดดัน อีกทั้งปัญหาเหล่านี้ยังสร้างปมวัยเด็กให้กับใครหลายๆคน ซึ่งมีคำคำหนึ่งที่ทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันนะครับ ถ้าถูกหวย เดี๋ยวจะซื้อให้
แม่ฮะ ซื้อมือถือให้อีนี่หน่อยฮะ เดี๋ยวแม่ถูกหวยนะ แม่ซื้อให้เลย แม่ฮะ ซื้อมือถือให้อีนี่หน่อยฮะ รอแม่ถูกหวยก่อนนะ
แม่ฮะ ซื้อมือถือให้อินนี้หน่อยฮะ
รอแม่ถูกหวยก่อนนะ
ปัญหาทางเศรษฐกิจและระบบชนชั้นทางเศรษฐกิจ จึงสร้างปมให้กับเด็กไทยหลายๆคน ให้โตมาแล้วมีความอยากได้อยากมีมากผิดปกติ ซึ่งอาจมากจนไปถึงทำให้ก่อความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ขึ้นมาได้ โดยอ้างอิงจากทฤษฎีปมด้อย โดยผมคิดว่าแนวทางการป้องกันโดยอ้างอิงจากทฤษฎีดังกล่าว ต้องแก้ไขที่ระบบเศรษฐกิจ โดยแก้ไขให้มั่นคง ไม่ปิดโอกาสผู้ที่มีฐานะต่ำ และแก้ให้ความห่างระหว่าง ระบบชนชั้นทางเศรษฐกิจนั้นน้อยลง ซึ่งเมื่อแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจนี้ได้แล้ว ผลก็จะตามกันมาเป็นทอดๆ ความกดดันทางเศรษฐกิจก็จะลดลง ปมในวัยเด็ก ทางด้านการเงินก็จะลดลงไปด้วยครับ
ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับรถกระบะขับฝ่าไฟแดงชนมอเตอร์ไซค์สามพ่อแม่ลูกแม่เสียชีวิตคาที่ครับพ่อกับลูกสาวสี่ขวบไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ชัดเจนนะครับกระบะฝ่าไฟแดง จะเห็นว่ามอเตอร์ไซค์พ่อแม่ลูกมา มาตามปกติ แล้วกระบะก็ฝ่าไฟแดงเห็นไหมครับเราวงไว้ไฟแดงไว้ให้ดูนะฮะ
ความผิดเกี่ยวกับการจราจร คดีความสุดใกล้ตัวของเราบนท้องถนน ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยทำความผิดเกี่ยวกับการจราจรมากันบ้าง ไม่มากก็น้อย ไม่ว่าจะเป็น ไม่สวมหมวกกันน็อก แอบขับย้อนศร ขับฝ่าไฟแดง หรือแม้กระทั่งเมาแล้วขับ โดยผมจะใช้สามทฤษฎีนี้มาวิเคราะห์กันนะครับ ได้แก่ หนึ่ง ทฤษฎีเจตจำนงเสรี ทฤษฎีนี้เชื่อว่าอาชญากรรมเกิดจากการชั่งน้ำหนักระหว่างความพึงพอใจหรือการกระทำผิด กับความทุกข์ทรมานหรือโทษทางกฎหมาย สอง ทฤษฎีการยับยั้ง ทฤษฎีนี้เชื่อว่าอาชญากรรมเกิดจาก ความเข้มแข็งระหว่างความรุนแรงของโทษ ความแน่แน่นอนของโทษ และความรวดเร็วของโทษ อย่างใดอย่างหนึ่งนั้นไม่เพียงพอ สาม ทฤษฎีจิตวิเคราะห์ ทฤษฎีนี้เชื่อว่าอาชญากรรมเกิดจากซูเปอร์อีโก้ หรือศีลธรรมขั้นสูง ไม่สามารถกดอิดสัญชาตญาณดิบได้ และอิดมีพลังมากกว่าอีโก้หรือบรรทัดฐานทางสังคม โดยผมคิดว่าความผิดเกี่ยวกับการจราจร เกิดจากการตัดสินใจของผู้ก่อเหตุล้วนๆเลยครับ ซึ่งการตัดสินใจนั้นจะนำไปสู่ความประมาท ด้วยเช่นกัน เพราะกฎหมายจราจรเป็นบรรทัดฐานทางสังคมที่สร้างขึ้นมา ไม่ได้เป็นศีลธรรมขั้นพื้นฐานแต่เดิมของมนุษย์ อาชญากรจึงเป็นผู้เลือกที่จะทำหรือไม่ โดยมีเพียงกฎหมายที่เป็นบรรทัดฐานทางสังคม และเป็นศีลธรรมใหม่ของมนุษย์ โดยอ้างอิงจากทฤษฎีจิตวิเคราะห์ ศีลธรรมใหม่นี้หรือซูเปอร์อีโก้นี้ถือได้ว่าเกิดมาได้ไม่นานนัก จึงไม่ได้ทรงพลังมาก เหมือนศีลธรรมอื่น เมื่ออิด ที่มีความต้องการจะทำโดยไม่สนใจกฎหมายมากกว่าอีโก้ที่เป็นบรรทัดฐานทางสังคม หรือกฎหมาย ก็จะทำผิด โดยได้ไม่ยากนัก และเมื่อพิจารณาโทษของพรบจราจร ในหลายข้อหาแล้ว ยังถือว่าโทษค่อนข้างเบา จึงไม่อาจสร้างความยากลำบากในการตัดสินใจได้มากนัก โดยอ้างอิงจากทฤษฎีเจตจำนงเสรี และเมื่อพิจารณาถึงความรุนแรงของโทษแล้ว ความแน่นอนและความเร็วของโทษของกฎจราจรไทยนั้น ค่อนข้างที่จะไม่เข้มแข็งเลย อย่างความรุนแรงของโทษก็มีหนักในบางข้อหา แต่ก็เป็นส่วนสัดส่วนน้อย ความแน่นอนก็เป็นปัญหาหลักของกฎหมายไทย เลยก็ว่าได้ที่จะเอาผิดคนนั้นได้ยากมาก และความรวดเร็วตามที่เราเห็นกันทุกวันนี้ ยิ่งคดีดังก็จะยิ่งเร็ว แต่ในทางกลับกัน ถ้าคดีไม่ดัง กระบวนการก็จะช้ามาก ทั้งหมดนี้จึงไม่ยากเลยที่คนจะทำความผิดเกี่ยวกับจราจรเยอะ โดยผมคิดว่าแนวทางการป้องกันโดยอ้างอิงจากทฤษฎีดังกล่าว โดยตามทฤษฎีเจตจำนงเสรี กฎหมายจราจรต้องเพิ่มความรุนแรงของโทษเข้าไปอีกให้หนักใจขึ้น ว่าจะทำผิดหรือไม่ ทฤษฎีการยับยั้ง เมื่อเพิ่มตามทฤษฎีเจตจำนงเสรีแล้ว ต้องเพิ่มความเข้มงวดในกระบวนการยุติธรรมในปัจจุบัน ทำผิดแล้วต้องได้รับโทษ กระบวนการต้องรวดเร็วไม่ค้างคา ทฤษฎีเจตจำนงเสรี อาจมีการอบรมสั่งสอนเรื่องของกฎหมายจราจรให้เป็นพื้นฐานเพื่อส่งเสริมสร้างให้ซูเปอร์อีโก้นั้นแข็งแกร่งขึ้น ทั้งนี้นี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัว และนำทฤษฎีบางส่วนปรับใช้ และคิดถึงแนวทางการแก้ปัญหาเพียงเท่านั้น กระผมจึงขอจบงานการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ